โน้ตบุ๊คสายทำงานหน้าจอใหญ่เบิ่มเบิ่ม 16 นิ้วกับเจ้า Dell Inspiron 16 5625 ปี 2022 รีวิวข้างในจะเป็นไงบ้าง มาดูกันครับ
Taking.
คอมคร้าบทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับ ผมบอลคอมคร้าบนะครับ คลิปนี้ไอรินบอลก็จะมารีวิวเจ้าตัวโน้ตบุ๊ค Dell Inspiron 16 นะครับผมรหัส 5625 ปี 2022 นะครับผมซึ่งทาง Dell เนี่ยก็เพิ่งจะเปิดตัวไปสดๆ ร้อนๆกันเลยนะครับผมที่เมืองนอกนั่นเองนะครับผมโดยดีไซน์อะไรต่างๆนี่ถือว่าเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะผมจากตัว Inspiron 15 นะครับผมอันนี้คืออัปเกรดขึ้นมาทั้งหน้าจอขนาดใหญ่ขึ้นนะครับผมแล้วก็ตัวแผงคีย์บอร์ดเนี่ยที่เปลี่ยนใหม่ย้ายลำโพงมาอยู่ที่ด้านบนตัวเครื่องแทนนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูที่ดีไซน์ภายนอกก่อนนะครับผมไอ้บอลพับฝาหลังมาลงไปนะครับผมเจ้าตัววัสดุของเขานะผมภายนอกเนี่ยก็เป็นโลหะนะครับผมสีเทานะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับผมจากที่บอลเอามือจับมาเนี่ยก็ไม่เป็นรอยนิ้วมือง่ายด้วยนะครับผมแล้วก็มีโลโก้ Dell อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับผมส่วนด้านหลังตัวเครื่องเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัวนี้เนี่ยจะมียางรองนะผมเส้นใหญ่เลยทั้งเส้นนะครับตรงนี้ไว้สำหรับยกตัวโน้ตบุ๊กให้สูงขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็ด้านใต้ตัวเครื่องเนี่ยก็จะมียางรอง 4 จุดนะครับผม 1 2 3 4 แล้วก็มีช่องระบายความร้อนขนาดใหญ่นะครับผม 2 แถวตรงนี้นะแล้วก็ตรงกลางตรงนี้นะผมก็จะมีเขียนคำว่า Inspiron ด้วยนะครับผมมันกลับหัวในบอลยกตั้งให้ดูวัสดุตรงนี้ของเขานะผมก็เป็นโลหะเช่นเดียวกับฝาหลังตัวเครื่องเลยนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูพอร์ตเชื่อมต่อตัวเครื่องกันบ้างนะครับผมทางด้านซ้ายมือนะผมไล่มาเลยก็จะเป็นรูเสียบสายชาร์จ HDMI USB 3.2 Type A นะครับผมแล้วก็ USB 3.2 Type C นะครับผมซึ่งตัวนี้รองรับทั้งการชาร์จ PD แล้วก็ต่อจอแยก DP ด้วยนะแล้วก็มาดูด้านหน้าตัวเครื่องของเขาผมก็จะเรียบๆไม่มีอะไรเลยนะครับผมส่วนทางด้านขวามือนะก็จะมีรูเสียบหูฟัง headset 3.5 นะครับผม USB 3.2 Type A นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยมีช่องอ่าน SD card reader ตัวเต็มมาให้ด้วยนะครับผมส่วนตัวชอบมากๆเลยนะครับผมมีแค่โน้ตบุ๊กไม่กี่แบรนด์เท่านั้นนะผมที่จะให้พอร์ต SD card มาให้อย่างนี้นะครับผมอ่ะทีนี้เรามาเช็ค balance ตัวเครื่องดูกันบ้างนะผมว่าตัวนี้เนี่ยสามารถเปิดปิดฝาพับมือเดียวได้หรือเปล่านะครับผมลองเปิดดูนะ รู้สึกว่าจะมีการเพเยอเพเยอนิดนึงนะครับผม เครื่องมันอาจจะใหม่นะผมแกนฝาพับอาจจะฝืดๆนะครับแต่ก็ถือว่าพอเปิดได้อยู่นะแต่แนะนำว่าใช้2มือดีกว่านะครับผม เปิดได้กลางสูงสุดประมาณนี้นะครับผมสัก 135 องศาได้นะครับผมแล้วก็กาวมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อน ก็จะมีช่องระบายความร้อนตรงแกนฝาพับทั้งหมด 2 ช่องด้วยกันนะครับผมอ่ะทีนี้เรามาดูที่หน้าจอตัวเครื่องกันบ้างนะครับผมเจ้าตัวนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 16 นิ้วเป๊ะๆเลยนะครับผมเป็นความละเอียด Full HD Plus นะครับ 16:10 แล้วก็ด้านบนตรงนี้นะผมจะมีกล้องเว็บแคมพร้อมตัวม่านชัตเตอร์นะผมสามารถเลื่อนเปิดปิดได้นะครับผมนะเพื่อความเป็นส่วนตัวนั่นเองนะครับแล้วก็ขอบจอของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าบางเฉียบเลยนะครับแล้วก็มาดูตรงดีไซน์คีย์บอร์ดของเขากันบ้างนะครับผมคีย์บอร์ดของเขาเนี่ยจะให้มาเป็นแบบไซส์มาตรฐานปกตินะครับผมไม่มีตัว numpad มาให้ตัวคีย์บอร์ดของเขาเนี่ยมีไฟ backlit สีขาวมาให้ด้วยนะผมไว้สำหรับการใช้งานกลางคืนนั่นเองนะครับผมแล้วก็ซ้ายขวาตรงนี้เนี่ยเขาจะทำเป็นลำโพงนะครับผมอยู่ที่ด้านหน้าตัวเครื่องนะอันนี้ก็ชอบเช่นเดียวกันนะผมถ้าเป็นรุ่นก่อนๆเนี่ยลำโพงอยู่ที่ด้านใต้ตรงนี้นะผมสองฝั่งตรงนี้นะซึ่งเวลาเราใช้งานเนี่ยเสียงมันจะลงพื้นทำให้แบบเสียงมันดูอู้ๆเบาๆนะผมพอย้ายมาตรงนี้แล้วเนี่ยเสียงมันจะดังชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็มุมบนขวาตรงนี้เนี่ยจะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับผมแล้วก็สังเกตได้ว่าจะเป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือด้วย เป็นการสแกนลายนิ้วมือแบบแตะ touch นะครับผมแล้วก็ touchpad ของเขาผมให้มาเนี่ยขนาดค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะผมแล้วก็งานประกอบถือว่าทำได้ดี ไม่มีการยวบยาบแต่อย่างใด แล้วก็วัสดุด้านในยังคงเป็นโลหะเช่นเดียวกัน ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะผมก็จะมีสติ๊กเกอร์นะผมเป็นตัว Dell Premium Support นะครับแล้วก็ด้านล่างขวาตรงนี้ก็มีสติ๊กเกอร์นะผมบ่งบอกสเปคเครื่องนี้นะว่าใช้ CPU เป็น AMD Ryzen 7 5000 Series แล้วก็การ์ดจอ onboard เป็นตัว AMD เช่นเดียวกันนะผมแต่ต้องบอกก่อนว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็น AMD 5000 Series ตัว Refresh รหัสใหม่นะครับผมเดี๋ยวเราถัดไปเราไปดูสเปคเต็มๆของเจ้าเครื่องนี้กันต่อเลยครับสำหรับเจ้าตัวสเปค Dell Inspiron 16 นะครับผม 5625 ตัวที่วันได้มารีวิวเนี่ยจะใช้ CPU เป็น AMD Ryzen 7 นะครับผมรหัส 5825U เป็นตัว Refresh นะครับผม 8 Core 16 Thread นะครับก็คือจะมี Clock Speed มากกว่าตัว 5800U ปกตินะครับผมแล้วก็การ์ดจอเนี่ยเป็น AMD Radeon Vega 8 Onboard นะครับผม RAM ตัวเครื่องให้มา8 GB DDR4 bus 3200 ความจุตัวเครื่องนะผมให้มาเป็นแบบ SSD M2 PCIe 3.0 ขนาด 512 GB หน้าจอนะผมขนาด 16 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus นะครับผม 1920 คูณ 1200 สัดส่วนแบบ 16:10 Panel IPS นะครับผมก็ refresh rate อยู่ที่ 60 Hz การเชื่อมต่อรองรับ Wi-Fi 6 Bluetooth 5.2 น้ำหนักตัวเครื่องนะครับผมอยู่ที่ 1.87 กิโลกรัมมาพร้อมกับ Windows 11 Home ประกันก็เป็นแบบ 2 ปี On-Site Service นะครับผม ส่วนราคาค่าตัวของเขานะผมตอนนี้ยังไม่มีเปิดเผยออกมานะครับผมแต่คาดว่าน่าจะอยู่ที่ในช่วงราวๆ20,000 กลางๆ ถึง 30,000 ต้นๆนะครับผมยังไงถ้ามีราคาอัปเดตมาเมื่อไหร่นะผมได้บอลจะมาคอมเมนต์เพิ่มเติมไว้ให้ทีหลังแล้วกันนะครับผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปทดสอบประสิทธิภาพของเจ้าเครื่องนี้กันต่อเลยครับ มาเริ่มต้นด้วยการทดสอบดูวิดีโอ 4K บน YouTube กันก่อนเลยนะครับผมนี่คือเอ็มบอลไม่ได้เสียบปลั๊กนะครับผมเนี่ยนะใช้พลังงานของแบตเตอรี่อย่างเดียวนะครับผมดูคลิปความละเอียด 4K นะครับผม 60 เฟรมตามนี้เลยนะครับผมก็คือเจ้าเครื่องนี้เนี่ยสามารถเล่นได้ ลื่นๆไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับผมสีสันการแสดงผลนี่ก็ถือว่าทำได้ชัดเจนทุกมุมมองนะผมเพราะว่าเป็น Panel IPS นั่นเองนะครับผมแต่ว่าให้ดูข้อสังเกตนิดหนึ่งนะครับผมตัวนี้เป็นหน้าจอสัดส่วน 16:10 นะครับทำให้จะมีขอบบนขอบล่างเหลือนิดหน่อยนะครับผมตามนี้นะเอาละครับทีนี้เรามาทดสอบลำโพงเจ้า Dell Inspiron 16 เครื่องนี้กันบ้างนะผมซึ่งตัวเครื่องนี้ใช้ตัวระบบเสียงเป็น WaveMax Audio Pro นะผมให้ลำโพงมา 2 ตัวขนาด 2 วัตต์เลยนะอันนี้บอลเปิดเสียงอยู่ที่ 30% นะครับผมลองฟังดูก่อนนะ เสียงถือว่าค่อนข้างดังใช้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวลองเปิดสุด 100% เลยครับ โหเสียงดังมาก เสียงเนี่ยถือว่าการแยกมิติซ้ายขวาทำได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับผมก็คือชัดเจนเลยแยกซ้ายแยกขวานะผมส่วนเสียงเบสเสียงกลางเสียงแหลมเนี่ยก็ถือว่าให้มาค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมแต่เบสเนี่ยอาจจะบางไปนิดหนึ่งนะผมก็จะเด่นในเรื่องของเสียงกลางเสียงแหลมมากกว่านะผมแต่ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กอีกเครื่องหนึ่งที่คุณภาพเสียงเนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับผมทีนี้เรามาทดสอบเล่นเกมดูกันบ้างนะครับผมเกมที่บอลทดสอบตอนนี้นะครับก็คือเกม The Sims 4 นั่นเองนะครับผมในส่วนของ Setting Graphic นะครับให้บอลปรับตามนี้เลยความละเอียดหน้าจอครับผมก็เป็น 1920 x 1200 นะครับแล้วก็ตัวกราฟิกนี้ก็ปรับเป็นแบบ medium นะครับผม refresh rate 60 Hz VSync ก็ปิดไปสังเกต frame rate ที่มุมบนซ้ายนะครับผมนี่คือปรับแบบ medium นะครับผมในฉาก The Sims ในบ้านเนี่ยเขาวิ่งที่ราวๆสัก 40 กลางๆนะครับผม 40 ต้นๆ ประมาณนี้นะมีดอกมาเหลือ 30 กว่าๆนะผมถ้าแบบ texture เยอะๆนะแบบตรงบาร์ร้านเหล้าอะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวบางขอซูมออกมาดูนะครับผมเดี๋ยวลองเล่นเวลาดูนะให้มานี่ตัวซิมเด้งมาปุ๊บปุ๊บพอซูมออกมาใน frame ก็วิ่งอยู่ที่ราวๆสัก 20 กลางๆ 20 ต้นๆนะครับผมเมื่อแบบ Unit Texture เยอะๆนะก็ถือว่าเอามาเล่น The Sims 4 สบายๆอยู่แล้วผมการ์ดจอ onboard ของ AMD Ryzen 5000 ตัวนี้นะ เอาละครับทีนี้มาดูเกม Dota 2 กันบ้างนะครับผมในส่วนของ Setting Graphic นะครับไอ้บอลปรับตามนี้เลยนะครับผม Resolution นะผมก็ปรับเป็นแบบ 1920 x 1260 Hz นะครับตาม Native หน้าจอนะแล้วก็ตัวกราฟิกต่างๆนะผมเลื่อนมา 1 ขีดตามนี้นะผมเป็นแบบ Medium นะครับสังเกต frame rate ที่มุมบนซ้ายนะผมวิ่งอยู่ที่ประมาณสัก 30 ต้นๆ 30 กลางๆนะผมจังหวะที่เขาบวกกันหนักๆเนี่ยก็ใส่ skill ตุบตับตุบตับก็ประมาณ 30 ต้นๆ เช่นเดียวกันนะครับผมเดี๋ยวรอดูเขาออกันหนักๆนะครับ นะครับผมฉากเขาออกันหนักๆนี่ก็ frame rate แทบไม่เห็นต่ำกว่า 30 เลยนะครับถ้าแบบฉาก Unique Texture น้อยๆเนี่ยก็วิ่งอยู่ที่ราวๆสัก 40 ต้นๆ 40 กลางๆ ด้วยกันนะ ก็ถือว่าเอามาเล่น Dota 2 แก้ขัดพอได้อยู่นะครับผมเอาละครับทีนี้เรามาทดสอบตัดต่อวิดีโอด้วยโปรแกรม Adobe Premiere Pro กันบ้างนะผมฟุตที่ใช้ก็เป็นฟุตเดิมเลยนะผมที่ถ่ายมาเป็นแบบความละเอียด Full HD 60 เฟรมนะครับผมเดี๋ยวเรามาทดสอบเล่น Playback กันดูนะผมว่ามีอาการกระตุกหรือไม่นะครับผม ลองเล่นไปดูนะครับผมสลับมาด้านหน้า ดาวน์โหลดเนี่ยประมาณสัก 2 วินะครับผม1 2แล้วถึงจะเล่นนะครับ 1 2แล้วก็เล่น ก็ถือได้ว่าอาจจะช้าสักนิดหนึ่งนะผมว่าเครื่องนี้เนี่ยให้แรมมาเพียง8 กิกเท่านั้นนะผมถ้าให้แรมมา 16 น่าจะรวดเร็วกว่านี้นะครับผมนะเดี๋ยวเรามาทดสอบใส่เอฟเฟกต์ดูกันบ้างนะครับผมใส่สักกี่ชั้นดีใส่สัก 4 ชั้นแล้วกันนะครับผม 1 2 3 4 นะครับผมนี่คือใส่เอฟเฟกต์ไป 4 ชั้นแล้วนะผมดูกันว่าจะมีอาการกระตุกไหมนะลองเล่นดูครับเอฟเฟกต์ที่ขึ้นมาปุ๊บปับปุ๊บปับก็มีอาการกระตุกอยู่นิดนึงนะผมแต่ก็ถือว่าเอามาใช้งานได้อยู่นะครับผมทีนี้เรามาทดสอบ Export ไฟล์ดูกันบ้างนะครับผม Format ก็เป็น H264 Preset ก็เป็น High Quality Full HD นะครับผมดูกันว่าคลิปนี้ใช้เวลา Export ประมาณกี่นาทีนะครับผมเดี๋ยวบอลปล่อยให้มัน encoding ไปสัก 1-2 นาทีดูก่อนนะจากเดิมนะครับผมถ้าเป็นตัว Ryzen 7 5800U เนี่ยให้บอลจำไม่ผิดนะผมใช้เวลาราวๆประมาณสัก 30 นาทีนะครับผมการ์ดจอ onboard อย่างเดียวนะ เอาละครับตอนนี้บอลก็ปล่อยให้มัน encoding ไปสักประมาณสัก 2 นาทีกว่าๆนะครับผมจะเหลือเวลาในการ export เนี่ยประมาณ 30 นาทีกับอีก 40 กว่าวินะผมเท่ากับว่าเครื่องนี้เนี่ยจะใช้เวลา export ไฟล์ประมาณสัก 32-33 นาทีด้วยกันนะผมซึ่งถ้าบอกเลยว่าถ้าใส่แรมเพิ่มไปอีก8 กิกเป็น 16 เนี่ยมันน่าจะ export เร็วกว่านี้แน่นอนนะครับผมทีนี้มาดูในส่วนของโปรแกรม MyDell กันบ้างนะผมซึ่งจะเป็นโปรแกรมที่ติดมากับตัว Dell Inspiron เครื่องนี้เลยนะครับผมนี่คือในหน้าแรกของเขาเนี่ยก็จะมีตัวเมนูต่างๆนะผมบ่งบอกข้อมูลตัวเครื่องว่าเป็น Dell Inspiron นะครับผม 16 รหัส 5625 นะผม Serial รหัสอะไร Warranty เนี่ยเหลือกี่ปีนะผมสามารถกดเช็คได้เลยนะครับผม System ต่างๆ ก็ดูได้ตรงนี้นะผมเป็น Windows 10 Single Language นะครับผม RAM 8 SSD 512 แล้วก็ในส่วนของเมนูที่ใช้กันบ่อยๆนะครับผมเป็นในส่วนของ Cinema ตรงนี้นะผมสามารถเลือกปรับตัวสีหน้าจอได้ด้วยนะผมว่าจะเอาสีแบบไหนในวันลองเปิดให้ดูนะครับผม อันนี้เป็นโหมด Movie นะครับผมโหมด Comfort เนี่ยภาพก็จะติดเหลืองนิดนึงนะครับผมลดแสงสีฟ้านะโหมด Sport นะครับผมแล้วก็โหมดตัว Animation นะครับผมสามารถเลือกเปิดปิดได้ตรงนี้นะครับผมเอวันขอปิดไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ในส่วนของ Cinema Sound นะครับผมตรงนี้นะก็คือเป็นในหน้าของระบบเสียง Wave Max Audio นะครับผมเดี๋ยวผมขอขยายจอใหญ่ๆนะครับผมตรงนี้นะผมสามารถเลือกเปิดปิดได้นะผมว่าจะใช้ระบบเสียงตัว Wave Max Audio Pro หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวลองจะทดสอบให้ดูว่าเปิดกับปิดต่างกันขนาดไหนนะไอ้มันขอลองปิดดูก่อนนะครับผมลอง นี่คือเสียงแบบปิดนะครับ ลองเปิดดู โอ้โห เสียงเนี่ยโอ้โหต่างคนละเรื่องเลยนะผมแล้วก็สามารถเพิ่มเบสได้ด้วยนะครับผม เพิ่มเบสสัก100เลย เสียงเบสก็ดูหนาขึ้นนะครับผมประมาณนี้นะ แล้วก็ในหน้าของตัว power ตรงนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของเมนู setting นะครับผมก็คือเราสามารถเลือกได้นะผมว่าจะชาร์จไฟแบบไหนนะครับผมซึ่งจะมีตัวเมนู Express Charge ตรงนี้นะผมก็คือสามารถชาร์จด้วยความรวดเร็วในระยะเวลาอันสั้นนะผมเวลาแบบที่ใครรีบๆต้องการชาร์จแบตแบบเร็วๆนะผมก็มาเลือกตรงเมนูนี้ได้ แล้วก็ในส่วนของเมนู Thermal นะผมด้านบนเนี่ยไอ้บอลปรับเป็นแบบ Ultra Performance นะผมก็คือใช้งานแบบเต็มประสิทธิภาพนะครับหรือว่าที่ใครแบบต้องการให้พัดลมทำงานเงียบๆนะผมเสียงเงียบๆทำงานในห้องสมุดหรือว่าทำงานในออฟฟิศเนี่ยก็เริ่มโหมด Quiet ตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผมจะเป็นโหมดเงียบนั่นเอง
ทดสอบกล้องเว็บแคม Dell Inspiron 16 5625 เครื่องนี้นะผมดูกันว่าคุณภาพเสียงคุณภาพภาพเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะผมโดยตัวเครื่องเนี่ยจะให้กล้องเว็บแคมมาเป็นแบบความละเอียด Full HD นะครับผม 1080p 30 เฟรมนะผมจากเดิมรุ่นก่อนๆเนี่ยจะเป็นแค่แบบความละเอียด HD เท่านั้นนะครับผมภาพตอนนี้บอลดูอยู่นะผมรู้สึกว่าสีเนี่ย contrast ค่อนข้างจัดใช้ได้เลยนะผมสีเนี่ยเข้มมากๆนะผมแล้วก็รู้สึกว่าภาพเนี่ยจะติดโทนแดงนะครับผมนายบอลเนี่ยค่อนข้างแดงเลยทีเดียวนะดูจากในภาพตอนนี้นะครับดูระยะโฟกัสของเขากันบ้างนะผมการโฟกัสเนี่ยก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างใกล้นะผมก็คือเห็นลายมือไอ้บอลเลยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวลองทดสอบเปิดปิดกล้องเว็บแคมดูนะผมถ้าเราปิดสวิตช์ตัวม่านชัตเตอร์นะผมนี่คือปิดม่านชัตเตอร์ไปแล้วนะแต่กล้องยังอัดอยู่นะผมพอเปิดขึ้นมาก็ตามนี้เลยนะผมภาพก็จะสว่างขึ้นมานะเดี๋ยวลองทดสอบเสียงซ้ายขวากันดูนะผมว่าไมค์เป็นยังไงนะครับผมซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะผมเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปอีกทีเนาะ
ต่อมานะผมมาดูผลทดสอบอื่นๆกันบ้างนะผมสำหรับตัวโปรแกรม Cinebench R23 นะครับที่ไว้ทดสอบประสิทธิภาพของ CPU นะครับผมตัว AMD Ryzen 7 5825U ตัวนี้นะผมตัวรหัส Refresh เนี่ย8 Core 16 Thread นะครับจะได้คะแนน Multi Core ไปสูงถึง 10,000 กับอีก 76 แต้มนะผมอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวนะผมเป็นแบบน้องๆ CPU ตัวรหัส H กันเลยนะครับแล้วก็ตัวคะแนน Single Core ของเขาเนี่ยก็ได้สูงถึง 1,328 แต้มนะครับอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสูงเช่นเดียวกันนะ ถัดมานะผมมาดูผลทดสอบขอบเขตสีหน้าจอนะครับหลังจากที่บอล calibrate หน้าจอเครื่องนี้ด้วยตัว Spyder X Elite นะครับผมเท่ากับว่าเครื่องนี้เนี่ยจะมีขอบเขต sRGB สูงถึง 64% ด้วยกันนะครับผมถือว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆ ตามมาตรฐานโน้ตบุ๊กปกติทั่วๆไปนะแล้วก็มาดูผลทดสอบ SSD ตัวเครื่องนะผมให้มาเป็นแบบ M2 PCIe 3.0 ขนาด 512 กิกนะครับใช้ได้จริงอยู่ที่ 460 กิกด้วยกัน จะมีความเร็วในการอ่านอยู่ที่ 1,577 เมกะไบต์ per sec แล้วก็จะมีความเร็วในการเขียนอยู่ที่ 1,204 เมกะไบต์ per sec ด้วยกันนะครับผมถือว่าให้มาเป็นเกรดคุณภาพกลางๆทั่วๆไป แล้วก็มาดูผลทดสอบแบตเตอรี่ตัวเครื่องนะครับผมอันนี้คือไอ้บอลไปต่อ Wi-Fi ดู YouTube นะครับผมปรับแสงหน้าจอ 30% เปิดเสียงลำโพง 30% แล้วก็ปิดแสงไฟคีย์บอร์ดไปนะครับผมตัวแบตเตอรี่ตัวเครื่องนี้เนี่ยจะสามารถดู YouTube ดูวิดีโอได้นานสูงสุดอยู่ที่ 9 ชั่วโมงกับอีก 50 นาทีนะผมเกือบๆ 10 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะผมบอกเลยว่าแบตเตอรี่เครื่องนี้เนี่ยอึดมากๆนะผมเพราะว่า CPU มันประหยัดไฟด้วยแหละ แล้วก็ปิดท้ายด้วยผลทดสอบอุณหภูมิตัวเครื่องนะผมอันนี้ไอ้บอลประทับใจมากเลยนะผมอุณหภูมิ CPU ของเขานะตัว Ryzen 7 5825U เนี่ยจะร้อนสูงสุดอยู่ที่ 94 องศาเท่านั้นนะครับผมถือว่าค่อนข้างเย็นมากๆ มาดูการแกะอัปเกรดตัวเครื่องกันบ้างนะครับผมบอกเลยว่าตัวเครื่องนี้เนี่ยแกะง่ายมากๆนะครับผมในบอลขอให้ดูฝาหลังของเขาก่อนนะครับผมตัวน็อตด้านหลัง 2 ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวให้ดูด้านหน้านะ2ตัวนี้เนี่ยซ้ายกับขวาตัวนี้นะครับผมก็คือเขาจะมีตัวสลักด้านในนะครับผมเวลาแกะขึ้นมาเนี่ยฝาพับมันก็จะเด้งขึ้นมาด้วยนะผมทำให้เราสามารถแกะได้ง่ายขึ้นนั่นเอง แล้วก็วัสดุตรงนี้นะผมก็แข็งแรงทนทานนะผมมีช่องทางด้านซ้ายขวาตรงนี้นะผมดูจากรูแอดมินบอลได้นะครับผมทีนี้เรากลับมาดูที่ตัวเครื่องนะผมจะให้พัดลมระบายความร้อนมา 1 ตัวขนาดใหญ่นะครับผม heat pipe 2เส้นนะครับผม 1 2 ตามนี้นะครับผมแล้วก็จะมีช่องใส่แรมทั้งหมด 2 ช่องด้วยกันนะครับผมอันนี้ถือว่าค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียวนะผมปกติเป็นพวกสายทำงานยี่ห้ออื่นๆเนี่ยเขาจะให้แรมฝังบอร์ดมานะครับผมหรือว่าอย่างมากนี่ก็ให้ 1 สล็อตนะครับผมแต่อันนี้เนี่ยเขาให้มาแบบ 2 สล็อตเลยนะครับผมนะนี่เลยนะครับผม 1 ช่องแล้วก็ 2 ช่องตามนี้นะผมคือใส่มาให้แล้ว8 กิก 1 แถว DDR4 นะครับผมนี่นะเขามีเขียนไว้เลยนะผมว่าเป็น DDR4 only นะผมไปใส่ DDR5 ไม่ได้นะผมส่วน SSD ตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะผมสามารถใส่ได้ 1 แถวนะครับผมถอดเปลี่ยนได้นะครับแล้วก็ตัวการ์ด Wi-Fi ของเขาเนี่ยก็อยู่ตรงกลางตัวเครื่องเลยนะครับผมเป็นของ MediaTek ลำโพงเนี่ยซ้ายขวานะครับผมดอกค่อนข้างใหญ่มากๆนะครับแบตเตอรี่ตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีอยู่ 2 ก้อนนะครับผมเป็นก้อนใหญ่ตรงนึงตรงนี้แล้วก็ก้อนเล็กอีกก้อนหนึ่งตรงนี้นะครับผมแล้วก็ความจุแบตเตอรี่ของเขานะผมจะอยู่ที่ 54 วัตต์อาวนะผมตรงนี้เลยนะอ่ะเกือบลืมนะผมเดี๋ยวมาดูที่อะแดปเตอร์ของเขาด้วยนะผมอันนี้ไอ้วันเพิ่งดึงปลั๊กออกมาเลยนะผมจะเห็นได้ว่าตัวอะแดปเตอร์จะมีไฟสีเขียวด้วยตรงนี้นะครับผมก็คือถ้าเราเสียบไว้เนี่ยไฟมันก็จะติดนะครับผมอันนี้ไอ้บอลเพิ่งดึงออกนะอ่ะดับไปแล้วนะครับผมแล้วก็หัวของเขาเนี่ยก็จะเป็นหัว3ขานะผมเป็นหัวกลมด้วยนะผมส่วนตัวชอบมากนะผมแบบหัวกลมอย่างนี้นะถ้าเป็นพวกแบบขาตะเกียบนะผมเวลาเอาไปใส่ในกระเป๋าเนี่ยระวังมันจะไปขูดเครื่องนะผมถ้าเป็นหัวกลมอย่างนี้เนี่ยมันขูดอะไรก็ไม่ค่อยเป็นรอยอะไรเท่าไหร่แล้วก็หัวอีกฝั่งหนึ่งนะผมจะเป็นหัวกลมปกติตามนี้นะครับผมความยาวสายก็น่าจะมี 2 เมตรได้นะผมรวมทั้งสายชาร์จแล้วก็ตัวสาย AC ของเขานะแล้วก็ขนาดอะแดปเตอร์ของเขานะผมก็ประมาณครึ่งฝ่ามือไอ้บอลเท่านั้นเองนะครับผมจ่ายไฟสูงสุดอยู่ที่ 65 วัตต์ตรงนี้นะครับผมก็ถือว่าจ่ายไฟตามมาตรฐานเช่นเดียวกันนะสรุปนะผมจากการที่แอดมินบอลเนี่ยได้ใช้งานเจ้าตัว Dell Inspiron 16 5625 เครื่องนี้มานะผมส่วนตัวก็ถือว่าค่อนข้างชอบมากๆเลยนะผมโดยเฉพาะในเรื่องของวัสดุงานประกอบเนี่ยที่มันพรีเมียมกว่าตัว Inspiron 15 อย่างรู้สึกได้ รวมถึงในเรื่องของหน้าจอนะผมที่อัปเกรดขึ้นมาใหญ่กว่าเดิมนะผมเป็น 16 นิ้วแล้วนั่นเองนะผมรู้สึกว่าจะเป็นเทรนด์ของโน้ตบุ๊กในปี 2022 ด้วย รวมถึงลำโพงของเขานะผมก็เสียงดีมากๆนะผมเสียงดังฟังชัดแยกซ้ายขวาชัดเจนนะผมคือลำโพงของเขาเนี่ยมันดังกว่าโน้ตบุ๊กรุ่นปกติทั่วไปอย่างรู้สึกได้เลย แล้วก็แป้นคีย์บอร์ดของเขาเนี่ยก็ถือว่าทำมาให้ค่อนข้างดีนะผมคีย์ค่อนข้างตื้นนะผมแล้วก็เสียงพิมพ์ของเขาเนี่ยก็คือเสียงเบามากๆนะผมเนี่ยคือพิมพ์แล้วแทบไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับผมแล้วก็แบตเตอรี่ของเขาเนี่ยก็ใช้งานได้เกือบๆ10 ชั่วโมงอีกด้วยนะผมถ้าไปทำงานเอกสารทั่วไปเนี่ยก็คือมีเกิน 10 ชั่วโมงแน่นอนนะครับส่วนข้อสังเกตของเขานะผมเรื่องแรกเลยก็คือในเรื่องของแรมตัวเครื่องเนี่ยที่ให้มาเพียงแค่8 กิกเท่านั้นนะผมส่วนตัวมองว่าน่าจะให้มาสัก 16 กิกนะผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะมันสามารถอัปเกรดเพิ่มได้ แล้วก็ในเรื่องของขอบเขตสีหน้าจอนะผมส่วนตัวมองว่าน่าจะให้มาสัก 100% sRGB เนี่ยมันจะสวยมากๆเลยนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับการรีวิวเจ้าตัว Dell Inspiron 16 5625 เครื่องนี้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เองไอ้มอนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel คอมคาร์บด้วยนะครับ